รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ย เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตัวฉันถึงแตกด้วยที่เดี๋ยวนะ พวกนายก็โดนเหมือนกันเหรอ ใช่ครับ ผมก็โดนเหมือนกันอะ ฉันจำได้ว่าพวกเราโดนอะไรมากัน เออพวกเราโดนมีดแทงอะครับเอ้ยโดนมีดแทงอย่างนั้นเหรอใช่ครับ หัวหน้าครับ พอดีเราโดนแทงนี่เราโดนแทงจากใคร หรือว่าอีหัวโตๆที่แทงเราหรือเปล่า นั่นน่ะใช่นะครับ เออฉันก็ไม่รู้สิ แต่เราพวกคนเอาไปสำรวจได้แล้ว เอ้ยไม่ต้องสำรวจหรอกไม่ต้องแยกกันเดี๋ยวถ้าแยกกันทีไรเดี๋ยวก็ชอบตายทุกทีเดี๋ยว อีกวันเดียวเดี๋ยวเราก็ได้กลับบ้านแล้วช่วยกันสำรวจกันสิ เฮ้ยหัวหน้าครับรอผมด้วย เออพวกนายเอาเป็นว่าเราทำยังไงกันดีอ่ะโอ้โหโอ้ชนอะไรกันเนี่ย เอ้ยอะไรครับหัวหน้า นี่มันอะไรกันอะมันเหมือนหุ่นยนต์ที่ฉันไม่เคยเห็นเลย ฮะหุ่นยนต์นี่เหรอ เดี๋ยวผมได้ผมหยุดวิ่งไม่ได้ หุ่นยนต์เนี่ยน่ะเหรอผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ หุ่นยนต์นี้มันเคยเห็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า ประตูนี้เดี๋ยวฉันต้องไปเข้าไปก่อนหัวหน้าอย่าเข้าไปเลยมันอันตรายมันไม่อันตรายหรอกเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนอุ้ยเดี๋ยว โอ้ยติดเลยเอ้ย มันก็ไม่มีนี่นะไปเซอร์เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ฮ่าฮ่าบางนายติดกับแล้วฉันแล้ว อะไรกันเกิดอะไรกันหาฉันไง ด็อกเตอร์พูดอัจฉริยะที่สุดในโลก ฉันจะมาจัดการพวกนายเฮ้ยนี่มันด็อกเตอร์พ่อนี่นะ นี่ด็อกเตอร์พ่อนายทำอะไรของนายเนี่ยปล่อยหัวหน้าของฉันเดี๋ยวนี้ ทำไมพวกฉันต้องปล่อยฉันไม่มีทางปล่อยหรอก เฮ้อเดี๋ยวฉันถ้าก็ได้ถ้าไงฉันปล่อย มาต่อสู้กับฉันก่อนเพราะว่าฉันแค้นมากแค้นที่สุด แค้นที่สุดในโลกเลย เนี่ยหุ่นยนต์นี่ฉันเคยสร้างมาหลายปี ฉันว่าโทษที ฉันกดฉันได้พวกเด็กๆที่ชอบกระทำกับฉันเฮ้ยฉันต้องจัดการแล้ว ยายขยับตัวได้ เฮ้ยนายได้ทำอะไร นายไม่รู้เหรอฉันต้องจะมาจากการนายไงนี่นะโอ้ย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  นี่นายขยี้ละเอื้อหาย เอาเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเอา อย่าบอกนะ โอ้ยตายหมดเลยเหรอ โอ้ยตายแล้วไม่นะ เพื่อนตายหมดเลย เหลือแต่นายแล้วสินะที่เราต้องต่อสู้กับฉันแล้วเพื่อนของพวกนายตายเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า ฉันต้องจัดการที่พวกเธอทำกับฉันยังไงล่ะ ฉันโกรธแค้นมากแค้นที่สุดไม่นะบอกเด็กๆของฉันตายแล้วเหรอฉันก็โดนถูกขังอยู่นี่อยู่เลยอะ บอกไปไอ้ตาแกฉันจะจัดการเด็กๆพวกนี้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำไมต้องหนีไป หนีเหรอเอ้ยฮ่าฮ่าไม่มีทางหนีหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าย เดี๋ยวฉันจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย รอก่อนทุกคน จะเป็นอะไรนะนายก็แค่บาดเจ็บ แล้วเดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้านไปหาหมอไปรักษาที่พยาบาล แล้วกันนะ เฮ้ยตายสิ ฉันต่อสู้วิธีนี้ยังไงกันนะเนี่ย โอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่า ตายไม่มีทางหรอกทำไม่โต้ฉันจะควบคุมนี่นี่นี่ฮ่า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  และจากการหุ่นยนต์แบบนี้ฉันไม่ได้หรอก อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไม่นะลูกน้องของฉันตายหมดเลยได้ทำอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่านายอยากรู้ใช่ไหม ฉันจะพานายไปที่ไกลๆนายไม่มีลูกน้องแล้วสินะ นายได้ยินที่ฉันพูดกันเหรอ ใช่ เดี๋ยวฉันจะพานายไปไหนสักแห่งหนึ่งฉันไปก่อนเถอะ นี่ตาแก นายอยู่นี่ใช่ไหมเฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่นะใครควบคุมนี่ก่อน เฮ้ยควบคุมยังไงเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหย นายควบคุมหน่อย เว้ย นายนี่ แต่จริงๆแล้วฉันอ้าวเฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยเกิดอะไรขึ้นนายยาฉัน นี่ตาแก แต่ฉันน่ะ ทำไมนายเดี๋ยวก่อนฉันขอทำอะไรหน่อยสิมาไงแล้วนายพวกนายต้องจัดการเพื่อเด็กๆฉันของฉันด้วย เรื่องมันยาว แต่นายทำไม่ดีกับทุกคนที่นั่นนะ จริงๆฉันไม่อยากทำใคร แต่ไปเป็นเรื่องของฉันน่ะ เดี๋ยวฉันขอเข้าไปก่อน เรื่องอะไรเนี่ย ตลอดที่ฉันที่ผ่านมาเนี่ย ฉันไม่เคยอะไรตอนเด็กๆฉันไม่เคยโดนล้อเลียนมาก่อนเลย นายถูกล้อเลียนงั้นเหรอ ล้อเลียน ฮะ ตอนเด็กๆนายถูกล้อเลียนอย่างนั้นเหรอแต่ว่านายจะฉันให้ฉันบาดเจ็บนะเนี่ย แต่ว่านายไม่ค่อยเจ็บอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่านายไปปิดก่อนเถอะมันร้อน โอเค แต่ฉันไม่อยากทำอะไรใคร แต่จะเป็นเรื่องของฉันที่ฉันเป็นอย่างเงี้ย แต่นายพวกเราพาต้องไปช่วยเด็กๆของฉันก่อนนะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ ในเล่าเรื่องให้ฉันฟังมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องจับฉันต่อก็ทำในเด็กๆด้วย ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันไม่เคยสร้างแบบนี้อะไรมาหลายปีแล้ว บอกฉันโกรธแค้นที่เด็กๆที่ทำกับฉันเนี่ย เฮ้ยฉันโกรธแค้นเหลือเกินเอ้ย โทษที ที่ฉันโกรธแค้นที่พวกเด็กๆทำกับฉัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันนี่แหละฉันสร้างเกาะเรื่องเกิดเหตุการณ์ นี่ขึ้นมาน่ะ นายเหรอ แล้ว หุ่นยนต์ที่นายสร้างนั้นคืออะไรตอนแรกน่ะ ที่จริงแล้วมันคือปีศาจเหล็กที่ฉันสร้างขึ้นมาที่พวกนายไม่ได้ปรากฏฉันไม่ได้ปรากฏตัว ในพาพวกเรากลับก่อนได้ไหมได้เลย ไปรับเด็กๆกันเถอะ ไปรับเด็กๆกลับบ้านกันเถอะ ไปรับเด็กๆกลับบ้านกันไหมเดี๋ยวได้พาไปรักษา โอ้ก็ดีนะ ไปกันเลย อู้ แล้วไปรับเด็กๆก่อนเถอะ อู้ ระวังนะครับคุณเดี๋ยวผมจะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเอ้ยไม่นะคุณเอ้ย ไม่นะโอ้ อย่างนี้เหรอ ไป ละไปก่อนเลย เอา ไปเลยฉันไม่อยากได้แล้ว ปิด อย่างน้อยฉันก็ไม่มีละ ฉันยอมเสียสละ เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับคุณ เดี๋ยวพอดีว่าฉันจะช่วยเด็กๆพวกนี้ที่นายเดี๋ยวฉันทำไว้น่ะ นายจะบาดเจ็บหน่อยสักหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกที่เหลือเด็กๆเอง เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณนะครับ คุณ แล้วนายทำยังไงกันต่อดีอ่ะมันน่าไม่มีเป็นตายไม่ได้มั้ง พอดีไปเขายังไม่ตายก็แค่หัวแตกแล้วก็ แค่เสียสติไปน่ะ แต่ฉันไม่รู้ต้องหาวิธีแก้ให้หัวหน้าของนาย กลับมาแล้วเดี๋ยวฉันต้องคิดสูตรก่อน ทำยังไงดี แต่ฉันไม่ได้เป็นใจดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ฉันก็อยากทำความจำดีกับพวกนายเฉยๆ คิดก่อน อ๋อ ต้องใช้ปืนฉีดน้ำนี่นะ เดี๋ยวฉันต้องหาอุปกรณ์ก่อน ปืนฉีดน้ำนี่ แล้วก็เข็ม แบบฟื้นฟู เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเฮ้ย เอาบทกัน เดี๋ยวนะ นายใช้สูตรนี่ไม่ทันแล้วแหละปะโถเอ้ย แต่ว่าหัวหน้าฉันเกิดก่อนน่ะ เออไม่เป็นไรอย่างน้อย หัวหน้าของพวกนายก็กลับมาแล้ว ฉันกด นาย จับฉันเลย ฉันยอมแล้ว จะเอาเป็นว่าฉันยกเว้นแล้วกัน แต่ฉันไม่จับนายหรอก มาเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ ไม่ดีกว่า ฉันจะกลับไปแล้วแหละ เฮ้ย ฉันไม่ได้ทำให้ได้พวกนายทำบาดเจ็บ ฉันจะไปแล้วแหละ ฉันจะ กลับด้วยกัน ลาก่อนนะทุกคน ฉันจะกลับไปแล้ว กลับไปที่ทำงาน ไปที่ห้องวิทยาศาสตร์ของฉัน เดี๋ยวก่อน ไปก่อนนะทุกคน เฮ้ยหัวหน้ารีบออกเดี๋ยวออกแล้ว ไปเลย ไปกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ว่ามันจะทับหัวเราอีกเหรอ เอ้ย เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม่ได้เปิด เอ้ย ช่วยด้วย อาฮาช่วยด้วย โอ๊ย ไม่นะ เราโดนเผา ไปเดี๋ยวนี้ ปิดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ระวัง เอ้า ไอ้พวกนี้ตายอีกแล้ว โถ่เอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่ นายหยุดเครื่องก่อน นายทำอะไรพวกเพื่อนของฉันบาดเจ็บอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนไปนะ ฉันทำอะไรลงไป เครื่องของฉันพังแล้วเหรอ ไม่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  ฉันจะเก็บ โอเคทุกคน หมดเวลาแล้วแหละ เราครบ นี่อยู่ครบอยู่ที่นี่ เราจะได้กลับบ้านกัน แต่ว่าไอ้พวกยังฟื้น ยังฟื้นไม่ได้ ลองช่วงหน้าแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวไอ้พวกเดี๋ยวก็จะตื่นมาเอง แล้วทำยังไงอ่ะ ต้องมีสักคนต้องอุ้มเขากลับบ้าน ต้องอุ้มงั้นเหรอ แต่ผมอุ้มไม่ได้นี่ ช่างเถอะนะ กลับบ้านไปเถอะ แต่ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วอ่ะมันจะเช้าแล้วแหละได้เวลากลับบ้านแล้วแหละทุกคน แต่ไม่มียานมารับนี่ เดี๋ยวก็ยานมารับ ขอบคุณทุกคนมาที่นี่ไปทัศนศึกษาที่ยานอวกาศกันนะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ที่มาทุกคนมาไปทัศนศึกษายานอวกาศแบบนี้ หลังจากนี้ไป ทุกคนไปช่วยเหลือทุกคนพวกกำลังที่พวกคนเดือดร้อน แล้วก็กลับบ้านไปกราบพ่อแม่แล้วกันด้วยนะ เอาล่ะ ทุกคน เดิน รอให้ยานมารับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ที่ทุกคนมาเยี่ยมที่มาไปทัศนศึกษากันที่นี่ ขอบคุณมากๆ แล้วก็กลับบ้านกันได้เลย แล้วก็กลับบ้านกันได้เลย ไปขึ้นยานกัน เดี๋ยวยานใกล้จะมารับแล้ว รีบใกล้จบคลิปกันเถอะ นี่ดร.พูดบอกคลิปกับท่านผู้ชมหน่อย โอ้จริงด้วย โอ้คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามทางขวาด้วยนะครับ ใครจะดูคลิปอื่นก็ดูทางซ้ายกันได้ด้วยแล้วนะครับ แล้วสวัสดีผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ